นาถมากเคยเคยและด่านหนึ่งโคตรเศร้าเลยทุกคนเศร้าใจอยากแทบอยากจะร้องไห้แทบอยากจะปาคอมทิ้งอยากที่จะแบบเลิกเล่นไปตลอดชีวิตทุกคน อยากที่จะไปเกิดใหม่เอ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oat Survival นะครับวันนี้นะครับพี่โอ๊ตจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape Dragon Obby นะครับ Escape ก็คือหลบหนี Dragon ก็คือมังกร รวมกันเป็น รวมกันเป็นหลบหนีจากมังกรนะครับมังกรตัวไหนนะครับตัวนั้นหรือเปล่านะครับโอเคยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะว่าว่าพี่เนี่ยจะหลบหนีจากมังกรไปได้ไหมนะครับโอเคยังไงจะพร้อมแล้วไปเลยกันเลยครับ โอเคไปกันเลย อันนี้ครับตามทางเลยฮะ ผมถ้าเกิดล่วงไปผมไม่อยากจะพูดถึงนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมมันอาจจะซิ่งแก่ได้นะลงไปอะ ระวังครับระวังเขียวๆอ๋อ set point ของเราก็จะเป็นเขียวๆกลมๆอย่างนี้นะครับ อ่าอันไหนคือแบบห้ามไปคือห้ามไปข้างล่างนะห้ามไป ปึ๊บ อันนี้คือ set point ของเราใช่ไหมโอเค ว้าโอ้โหตายจะเป็นอย่างนี้นี่เองไส้แตก อันนี้ก็เป็นลายหมากคอสหมากคอสก็คือไม่ยากนะครับมองลงก็ได้เทคนิคการมองลงอ่ะอ่าไงผ่านไปได้แบบชิวๆนะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บอ่า อันนี้ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเกินนะครับผม ปุ๊บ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  ปุ๊บนี่โอเค จะไปอย่างรวดเร็วนะไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วสูงครับผม ด้วยความเร็วสูงสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เครื่องบินเปล่าวะนะ ปุ๊บ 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 ปุ๊บเฮ้ยเกือบเกือบ ปึ๊บโอเคถ้า set point เนี่ยมันน่าจะขึ้นอะไรข้างล่างนี้ point award นี่คือรางวัลนะรางวัลอะไรสักอย่าง ปึ๊บอ้อ เหลืองๆนี่ห้ามเหยียบอะไรที่มันเป็นขั้นๆอ่ะทุกคนที่มันแบบ ขีดขั้นตรงกลางนี่ห้ามไปเหยียบเด็ดขาด เกือบ โอ้ เฮ้ยน้องลงไปแล้ว มันก็จะอู้นะแบบแบบน้องนะครับ พี่ไม่อยากอู้นะพี่เบื่ออู้แล้ว พี่เบื่อแบบ อู้แบบนี่ละ ปึ๊บโอเคอ๋อไหนไปได้ไม่ได้ไม่รู้ลองดูลองเดาดูอ๋อโอเคไปได้หมดสองทาง ปึ๊บอ๋อบางอันคือแบบมันมันมันเล็กไงมันแคบไงเราเดินได้เลยแทบจะไม่ต้องกระโดดเลยครับผม ปึ๊บ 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 อืมโอเคครับผ่านไปอย่างง่ายดายครับผม ผมเดาว่าขอบแบบเอ้ยเนี่ยขอบแบบนี้มันโดนไม่ได้ทุกคนโดนแล้วมันก็จะตายนะ มันก็จะเศร้าเศร้าใจ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบฟึบโอเค ข้างซ้ายนี่ก็เป็นเหมือนแบบเหมือนร้านขายของอ้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะกันปืน iPhone X ด้วยโอ้โห iPhone สิบ มาขายเลยวะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ Speed Coin อ๋อนี่ก็คือแบบว่าถ้าต้องการรีบนะซื้อเลยกดซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าพี่ไม่รีบนั่นเองฮะ เรื่อยๆเนี่ยก็พักนะ ปึ๊บอ้าวก็อย่าไปโดนตรงกลางครับ ปึ๊บ อืมอันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ยากครับเล็กๆแคบๆนะ สามเหลี่ยม ปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ยโอ้โห ต้องกะให้มันแม่นๆทุกคน อย่าไปรีบร้อนถ้ารีบร้อนแล้วมันก็จะตาย โอเคนี่มองลงลองมาเราจะได้เห็นระยะห่างเออเราจะได้กะได้ถูกนะทุกคน ปึ๊บโอเคผ่านไปได้อย่างรวดเร็วครับ เอ้ยเกือบเกือบ แต่แต่โอ้ยเตรียมไว้ก่อนไง เอ้ยเอ้ยตายแบบนี้มันก็จะเป็น set point แบบอัตโนมัติเราไม่ต้องเหยียบใดๆทั้งสิ้น <laughs> นะครับผมทางไหนวะเนี่ยโอเคทางนี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวนะเรามาถูกทางปะเฮ้ยถูกดิตรงนี้ เดี๋ยวนะทำไมพี่คือมาไกลจังอะมาตรงนี้เลยเหรอ อ๋อเหมือนเดิมถูกแล้วถูกแล้วถูกต้องแล้วทุกคนถูกต้องแล้วถั่วถั่วต้มแล้วทุกคน เราไปเนี่ยก็ต้องจำทางทุกคนไม่งั้นเราอาจจะแบบอาจจะมึนได้ทุกคน โหทางมันเล็กมากเลย หืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคอ๋อนี่ต้อง set point ด้วยอ๋อนี่คือ set point โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเคน่าเราน่าจะใกล้ถึงนะทุกคน อ้าอ๋อสีเขียวห้ามเหยียบเหยียบได้เหลืองๆโอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคโอ้โหอันนี้ต้องเสี่ยงภัยอันตราย เออสีเขียวไว้เดาถูก หรือว่าเดินได้ทั้งสามอันเลยก็ไม่รู้เลยทุกคน สี่เหลี่ยมนะกระโดดข้ามสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะอันนี้คือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้คือรูปทรงวงกลมนะทุกคน วงกลมสีเขียวนะอย่าไปโดนพื้นนะพูนโดนพื้นแล้วกระจกอาจจะแตกแล้วก็จะตายนะครับ มีหลายรูปทรงนะในมังกรแห่งนี้นะฮะ อันนี้ก็คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเฮ้ยไม่ใช่ ฮึบเกือบเกือบ ฮึบ set point ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใกล้แล้วทุกคนใกล้ถึงความจริงแล้ว ความจริงคือสิ่งไม่ตาย แต่พี่จะตายตอนนี้แหละ ปึ๊บ ผมก็บอกทุกคน ปึ๊บ มองนี่มองลงวะเฮ้ย มันหลอกตาวะทุกคนห้ามเหยียบสีเหลือง บางครั้งมันก็หลอกตาได้ทุกคนแต่ว่าอย่าหลอกยายก็พออ้าวเฮ้ย อ๋อ เราต้องดูด้วยอะไรถ้าเกิดมันโดโดขึ้นมาอย่าไปเหยียบเออเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นเห็นความโดโดของมันไหมเอออย่าไปเหยียบ สีเหลืองโดโหสลับกันโคตรลายตาเลยอ๋อสลับกันโอเค มองลงเราจะได้เห็นระยะห่างเนาะ ปุ๊บโอเค ปึ๊บอ๋อนี่คือ set point โอเคตามตามนี้ ว้าทำไมถึงบอกว่า set point เหรอพอเวลาเราเหยียบไปแล้วใช่ไหมมันขึ้นเลขตรงนี้ไงเลข stage ตรงนี้มันเปลี่ยนปุ๊บมันคือการ set point แต่ถ้าเลข stage ไม่เปลี่ยนเนี่ย มันจะไม่ใช่ set point ทุกคน มันชื่อมันจะเป็นความตายคือต้องแบบไปเดินใหม่ตั้งแต่แรก คือเหยียบ set point นี่คืออนาถมากเคยเคยระดับหนึ่งโคตรเศร้าเลยทุกคนเศร้าใจอยากแทบอยากจะร้องไห้แทบอยากจะปาคอมทิ้งอยากที่จะแบบเลิกเล่นไปตลอดชีวิตทุกคน อยากที่จะไปเกิดใหม่เออไม่ใช่ เอ้ยโอ้ยแกนี้มาตายได้ไงเนี่ยโอ้ อ่อนมากเลยจริงๆ อ่อนได อ้าวทางไหนวะเนี่ยชอบชอบชอบแบบชอบงงไงชอบงงทาง ปึ๊บเราต้องมองดีๆทุกคนบางทีมันหลอกตาได้แต่ว่าอย่าหลอกยายโอเค ปึ๊บ ตรงกระบอก อุ้ยมีทั้งอันเล็กอันใหญ่สลับกันไปเพื่อแบบให้เพื่อให้เพื่อให้เรางงไงทุกคน พองงเสร็จแล้วเราก็จะตกลงไปเสร็จแล้วเราก็จะไปเกิดใหม่ในภพภูมิหน้าชาติหน้า นะ ยองยองยอง ฟึบ ฟึบโอ้โหอะไรวะเนี่ยอันนี้คือแบบสามเหลี่ยมมีสามเหลี่ยมหลายรูปแบบสองมีแค่สองรูปแบบไม่ใช่หลายรูปแบบ เออ เหมือนเดิมครับนูนๆอย่าไปเหยียบนะเนี่ยคือพี่เอ้ยเกือบแล้วเอ้ยเกือบเกือบเฮ้ย หืมเกือบเห็นไหมทุกคนมันหลอกตา มันทำให้งงได้ทุกคน งงจัดประหลัดบอก ปึ๊บ น่าจะใกล้ถึงแล้วทุกคนเห็นไหมอะไรที่มันนูนๆมาอ้าวมองลงดีกว่าจะได้ง่ายๆ อุ้ยนิดเดียว โอเค set point ครับ ปึ๊บ อุ้ย โห มองดีๆทุกคนอะไรมันมาอย่าไปเหยียบ หืม โคตรงงกับสี ลายตา เอ้ยชี่โอเค ใกล้ทุกคนใกล้ถึงความจริงแล้วว้าย เป็นใครอยู่ข้างหน้ามังกรมังกรแล้วมีเครื่องบินรอรับอยู่ใช่ป่ะ เครื่องบินหรือค้างคาววะเนี่ย ปึ๊บ อือหือทางมันแคบมากเลยอะ ทางแคบชิงชิง ทางแคบชิงกระเบล อันนึง มันไม่ได้แคบเดี๋ยวทางมันแบบว่ามันต้องกระโดดไกลอะ เห็นปะ เฮ้ยหืมต้องกระโดดไกลฮึบ ฮึบโอเคครับ checkpoint มามองลงอะง่ายสุดมันจะได้แบบมองเห็นไงแบบระยะห่าง โอ้ตาลายอะ ปึ๊บโอเค ใกล้แล้วใกล้ถึงสวรรค์แล้วสวรรค์ชั้นเจ็ด เออ เมียชั้นเจ็ดชั้นดาวดึงส์ก่อนแล้วกันตอนนี้ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ โอเคครับโอเคครับชนะเรียบร้อยแล้วครับอ้าวคืออะไรวะ เอ้า อ้าวงงงงงง ผมงงอ่ะผมหลงอ่ะผมหลง โอเคครับชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผ่านไปแล้วครับครับกับด่านที่มีชื่อว่า Escape Dragon Ball เอ้ยไม่ใช่ Dragon Obby นะครับ โอเคนี่ก็คือเป็นของเล่นนะมากมาย ของเล่นมากมายนะครับเล่นได้ไหมเนี่ยลองเล่นสิน่าจะเล่นอันนี้ได้นะเนี่ย ไปเร็ว ไปเร็วๆสิ โอ้โหไปได้แค่นี้โคตรเต่าเลย โอเคครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งมีอะไรกดไปหมดเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ Oatsurvival ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ก็ผ่านไปแล้วครับครับกับด่านที่มีชื่อว่า Escape Dragon Ball เอ้ยไม่ใช่ Dragon Obby นะครับ